พี่โต ยืนยันเจอแล้วครับ ขนลุกเลยมีคนเอาดอกบัวเอาพวงมาลัยมาแขวนไว้ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ไม่มีใครนั่นจนไอ้เบิร์ดอ่ะมันอาสาเราไปอยากกินส้มไปแกะดูแล้วก็บอกว่าให้ทำพิธีลอยพวงมาลัยแล้วผมพอดีพี่เต้มันผ่านมาไงพี่เต้มาที่นี่ผมได้บอกพี่เต้ทำให้เขาหน่อยเถอะผมมันไม่ได้เสียหลายอะไร พี่เต้ก็เลยให้เพราะในจดหมายเขียนไว้ให้ผู้หญิงเป็นคนทำเอาลอยดอกบัวลอยดอกไม้ไม่น่าเชื่อขนลุกนะแล้วเรือมันก็ลอยไปลอยตรงนั้นอะเรือหางยาวไปลอยตรงนั้นแล้วก็เจอตรงนั้นครับ เจอตรงที่ลอยดอกบัวตรงนั้นเลยพี่ ศพอยู่ตรงที่ลอยหน้าโป๊ะที่เราอยู่กันเลยพี่ จริงครับ ได้ครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
บอกพี่ เจอแล้วเจอแล้ว
พี่ไทยก็กลับมาแล้วพอดีใช่ป่ะ พี่ไทยกลับมาพอดีไหม พี่ไทยก็อยู่นั่นแล้วโอเค โอเคได้เลยครับ ล่าสุดนะขอสงวนภาพน้องนะครับเพียงแต่เราอยากแจ้งข้อมูลให้ทราบนะครับว่า ขณะนี้นะครับขณะนี้การปฏิบัติการ ทุกอย่างที่ผ่านมาเราหายเหนื่อยนะครับเราหายเหนื่อยเลยเพราะว่า ร่างน้องเนี่ยลอยมาขาวมาตอนแรกไม่มีใครสนใจนะเราเห็นมาแต่ไกลเหมือนกันว่าเป็นวัตถุขาวๆลอยมาก็ไม่ได้มีใครสนใจเลยจนมีเรือลำหนึ่งผ่านมาแล้วก็ และเป็นจุดที่ ถ้าใครได้ดูไลฟ์เมื่อสักครู่นะครับใครได้ดูไลฟ์เมื่อสักครู่จะเห็นเลยว่า ใครได้ดูไลฟ์เมื่อสักครู่จะรู้เลยว่าเป็นจุดเดียวกับที่เรือของ พี่เต้ไปลอยดอกบัวนะครับไปลอยดอกบัวนะครับ ไปลอยดอกบัวตรงนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ล่าสุดตอนนี้ยืนยันนะครับว่า เจอน้องแล้วนะครับน้องลอยมา ลอยกลับมากลาง ลอยมากลาง น้ำเลยนะครับตรงจุดที่ทำพิธีลอยดอกบัวเลยนะครับ ตรงจุดที่ลอยดอกบัว ที่มีคนพลเมืองดีเอาดอกบัวมาแขวนไว้นะครับแล้วก็บอกว่าให้ทำเอาดอกบัวพวงมาลัยลอยน้ำนะครับ เคลียร์สถานที่ตรงนี้เลยผ้าดิบคุม ผ้า
ตรงนั้นเลย
ป๋อง
ขอผ้ากับผ้าเขียว
รถป๋องมาด้วยเลยรถป๋องเลย
ไม่ใช่ต้องขึ้นตรงนี้แล้ว
เคลียร์บนโน้นนะ เคลียร์บนที่บนโน้น เอก
แล้วก็เอาเรื่องข่าวอยู่กรอบแบบ
ใช่เอกประสานงานเจ้าหน้าที่ส่วนผู้ใหญ่เลยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะอันนี้คือไม่รู้ว่านะครับไม่รู้ว่า ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่แผนกเก็บศพของร่วมกตัญญูนะครับไปที่ จุดที่ พบศพแล้วนะครับ
ชูชีพใส่ป่ะน่ะ
ก็ขอสงวนนะสงวนภาพศพน้องนะครับ ขอสงวนภาพศพน้องชัดๆนะครับ
เดี๋ยวคุณดาวโทรยังแป๊บนึงดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เจอศพแล้ว
ล่าสุดยืนยันนะครับพบน้องแล้วนะครับ น้องลอยมากลางน้ำเลยลอยมาหาเองเลยนะครับ เพิ่งขึ้นด้วยครับ
ไม่ใช่พี่ยอดตรงที่ทำพิธีเมื่อกี้นี่
ตรงเมื่อกี้เลย อะไรรู้ป่ะตรงที่ให้เรือ ให้เรือทำพิธีเลยอ่ะ พอ อะไรรู้ป่ะตรงที่เรือเต้ไปทำพิธีเลยนะ ตรงที่เรือเต้ไปทำพิธีลอยดอกบัวเลยขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกเลยอ่ะ ตรงที่เรือเต้ไปทำพิธีเลยนะ นี่แต่ของจริงนะ ตอนนี้นะครับล่าสุด 13:10 น.ขณะนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนที่ใครได้ดูนะครับผมได้ให้ พี่เต้นะครับเอาเรือไปลอยตรงนั้นเลยไปลอยดอกบัวตรงนั้นเลยตรงที่เจอศพเลย แม่นเป๊ะเลยอ่ะฮะ โอ้โหเป็นไงอ่ะเราบอกแล้วทำก็ไม่เสียหลายเห็นไหมบอกแล้วว่าทำก็ไม่เสียหลายเห็นไหม ครับก็
โทรหาเขาเลยนะ
ใช่ ล่าสุดนะครับตอนนี้ข่าวดีบนความโชคร้ายนะครับเจอร่างน้องแล้วนะครับร่างน้องลอยมา ร่างน้องลอยมานะครับ
ไม่จะกินส้ม
กินส้มไม่ใช่อะไรหรอกประเด็นน่ะ
พวกมึงจะกินส้มกัน
ใครไปดูไลฟ์เมื่อสักครู่ย้อนกลับไปได้เลยนะครับพอดีเนี่ยครับ เบิร์ดมันอยากจะกินส้มก็เลย เห็นถุงแขวนอยู่นะก็เลยให้ไปทำ